เปสามีเป็นล้านหมดแล้วแอนอรดีควงอาร์ตอรรถชัยเคลียร์ใช้เส้นดันน้องชายเป็นพระเอกหมอลำคนบอกว่าเสียงยังไม่เหมาะเป็นพระเอกใส่ชุดเพชรเคลียร์ใจปมอดีตสู้กันมากพี่น้องหมอลำเสียงแคนแอนอรดีวันนี้ขอควงน้องชายสุดหล่ออาร์ตอรรถชัยมาเคลียร์ประเด็นดราม่าหลังเจอชาวเน็ตวิจารณ์ใช้เส้นดันน้องชายเข้าวงการหมอลำผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวันสามสิบเอ็ดที่มีพีเคปิยวัฒน์และเบนซ์พรชิตาเป็นพิธีกรดำเนินรายการตอนนี้น้องเป็นนักร้องหมอลำใช้คำว่าเต็มตัวได้ไหม แอนก็น่าจะได้แล้วค่ะภูมิใจขนาดไหนแอนภูมิใจค่ะแอนไม่คิดว่าน้องจะมาในด้านการร้องเพราะปกติเขาเล่นดนตรีมาก่อนแล้วทำไมอยู่ๆมาร้องเพลงได้มาเป็นพระเอกหมอลำอาร์ตตอนแรกยังไม่มั่นใจครับแต่ต้องพยายามฝึกไปเรื่อยๆส่วนมากจะฝึกในห้องน้ำกว่าจะเป็นพระเอกไม่ใช่เรื่องง่ายอาร์ตถามว่าเป็นพระเอกเต็มตัวหรือยังก็ขึ้นมาในระดับหนึ่งแต่ยังไม่ถึงขั้นเป็นพระเอกตัวหลักแอนเหมือนก้าวแรกเดินตามก่อนเป็นหมอลำฝึกหัดไปก่อนกระแสมันมีทั้งบวกแล้วลบเอาบวกก่อนเขาชมเราว่าไงบ้างอาร์ตส่วนมากให้กำลังใจมากกว่าแบบตั้งใจฝึกฝนไปเรื่อยๆนะเป็นกำลังใจให้แล้วกระแสลบล่ะอาร์ตเรื่องลบไม่ค่อยได้ใส่ใจมากกว่าหลายคนบอกว่ามีเส้นหรือเปล่าจะเข้ามาเป็นพระเอกหมอลำไม่ง่ายใช้เส้นพี่สาวเราหรือเปล่าอาร์ตถ้าเป็นคำถามนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับก็เป็นพี่สาวและน้องชายก็จะมีผลักดันให้กันแต่ก็ขึ้นอยู่กับเราฝึกฝนตัวเราด้วยเราตั้งใจฝึกไปในแนวทางของเราดีกว่าแอนพยายามทำให้เห็นพี่สาวเห็นคอมเมนต์ที่เขาเขียนหาน้องไหมแอนเห็นแต่เราก็ไม่ได้ตอบแอนเคารพในการตัดสินใจแล้วก็เคารพในทุกๆอย่างคิดว่าน้องคงจะพร้อมแล้วที่จะเข้ามาอยู่ตรงนี้เราค่อยๆ support เขาอยู่ข้างหลังดีกว่าหลายๆคนบอกว่าเสียงมันยังไม่เหมาะสมถึงขั้นมาเป็นพระเอกหรือใส่ชุดเพชรก็คิดว่าคนเราถ้าไม่เริ่มจากการฝึกฝนก็ไม่มีทางเป็นมืออาชีพได้หนูเหมือนกันหนูก็ไม่ได้เก่งมาตั้งแต่แรกมันขึ้นอยู่กับว่าเมื่อเราได้รับโอกาสแล้วเราทำมันเต็มที่หรือเปล่าตอนนี้อาร์ตเป็นพระเอกนานเท่าไหร่แล้วแอนยังไม่นานเกือบเกือบพระเอกนานเท่าไหร่แล้วอาร์ตตั้งแต่เปิดฤดูกาลประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนพี่สาวแปดเดือนที่น้องโชว์บนเวทีเต็มสิบให้เท่าไหร่แอนตอนนี้ยังได้หกถามว่าให้กำลังใจไหมให้กำลังใจแต่เราอยากให้เขาฝึกฝนให้มันได้มาตรฐานของการเป็นหมอลำของเขาแล้วเราอยากให้เขามีการพัฒนาแล้วอีกสี่คะแนนอาร์ตขาดอะไรแอนความพร้อมเรื่องบุคลิกเรื่องศิลป์การแสดงการออกท่ารำที่สำคัญเรื่องเสียงอาร์ตให้ตัวเองเท่าไหร่อาร์ตผมยังให้สี่เองที่ขาดอยู่ก็อย่างที่พี่แอนเล่าเลยจะเน้นเน้นเรื่องเสียงเลยเสียงคือไม่ได้เลยเพราะว่าเราไม่ได้ฝึกมาตั้งแต่เริ่มต้นแม่ยกเปทีหนึ่งเป็นแสนอาร์ตใช่ครับจะเป็นรวบรวมยอดมากกว่าสองคนนี้เขาเคยอยู่กันคนละวงทำให้พี่สาวงอนน้องชายทำไมไม่มาอยู่วงเดียวกันไม่คุยกันเป็นปีเลยเหรอ แอน ใช่ค่ะ เป็นความรู้สึกแอนมากกว่า แอนรู้สึกว่าเรามีหลักมีฐานแล้ว อยากให้น้องมาอยู่กับเราด้วยพยายามชวนเขาตลอด แต่เขาบอกว่ายังอาร์ตยังไม่พร้อมยังไม่อยากอยู่ ขอให้อาร์ตไปอยู่วงอื่นก่อนได้ไหม เราเลยรู้สึกทำไมไม่อยากมาอยู่ใกล้กันเหรอเลยทำให้เรารู้สึกงอน เราอยากดูแลน้องอยากอยู่ใกล้ๆกัน เพราะว่าเราใช้ชีวิตด้วยกันช่วงเด็กมาก และหลังจากนั้นพอแอน สิบสามถึงสิบสี่ แอนออกจากบ้านเริ่มร้องเพลงแล้วไม่ได้อยู่กับเขาเลย จนมาถึง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ได้มีโอกาสมาอยู่ด้วยกันแค่ หนึ่งถึงสอง ปีแล้วห่างกันมายาวจนเนี่ยช่วงหลังๆ เคยถามเขาไหมว่าทำไมถึงไม่อยากมาอยู่ด้วยกัน แอน ไม่เคยถาม ทำไมตอนนั้นถึงไม่อยากอยู่กับพี่ อาร์ต เคยอยู่ตอนที่พี่แอนอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ทีนี้มันต้องแยกกันคืออยู่ด้วยกันสักพักเหมือนลิ้นกับฟัน ทำไมอะเราอยู่วงเดียวกันเราทะเลาะกันเหรอ อาร์ต ไม่เชิงทะเลาะครับ แต่ด้วยภาระหน้าที่พี่แอนก็แบบเดินทาง เดี๋ยวต้องย้ายวงย้ายอะไร เราก็แบบบางทีถ้าเราไปอยู่ด้วยกันแล้วมันต้องย้ายที่บ่อย งั้นเราลองเดินคนละทาง แยกกันไปหาประสบการณ์ ใช้เวลานานไหมกว่าพี่น้องกลับมาคุยกัน แอน นานค่ะ แอนเป็นคนที่ถ้างอนหรือน้อยใจ แอนจะเงียบเลย จะไม่คุยไม่ทักหาไม่กดไลค์ใดๆทั้งสิ้น เรารักเขาแหละ แต่เราก็เข้าใจในเหตุผลเขาแต่อีกใจนึงอยากให้เขาเข้าใจเราห่างกันมานานแล้ว เราอยากอยู่กับเขา แล้วตอนนั้นใครง้อใคร แอน มันมีเหตุการณ์ถ้าอย่างวันเกิดหนูเขาจะมาเป็นประจำอยู่แล้ว เขาจะสม่ำเสมอในเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว หรือวันเกิดคุณยายวันเกิดคุณแม่เราจะมีโอกาสได้เจอกัน มีข่าวดีจะมาบอก แอน หมอลำจะมีฤดูกาลของเขาช่วงนี้จะปิดฤดูกาลแล้วพักช่วงหน้าฝนสามเดือน ปลายเดือนกันยายนจะเริ่มเปิดฤดูกาล ซึ่งฤดูกาลที่จะถึงนี้มาอยู่ด้วยกันแล้ว แล้วอะไรทำให้มาอยู่วงเดียวกันได้ อาร์ต พอพี่แอนมีครอบครัวแล้ว พอมันเป็นวงมันก็คล้ายๆธุรกิจของตัวเองแล้ว พี่สาวบอกว่างั้นมาช่วยกันดูแลเถอะ เราต้องลงไป train น้องเองไหม แอน เราแนะนำได้แล้ว เราจะช่วยเขาด้วยแล้วให้เขาค้นคว้าหาวิธีของเขาด้วย แล้วอาศัยพี่ๆน้องๆ ที่มีประสบการณ์ที่วงช่วยกันอย่างพี่บอยก็ช่วยได้เหมือนกัน มีเรื่องหนึ่งที่พี่แอนยังติดใจอยู่ ยังรู้สึกผิดอยู่ลึกๆกับน้องอาร์ตซึ่งไม่เคยพูดกันเลย แอน เราห่างกันมาตลอดแต่มันมีช่วงหนึ่งที่เราอยู่ด้วยกัน แล้วแอนสงสารเขาที่เขาต้องมาดูแลเรา คือเล่นดนตรีอยู่ที่วงอยู่แล้วแล้วมาขับรถให้เราดูแลเรา แล้วมันมีหลายเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราสู้กันมากสองพี่น้องบางทีฝนตกแรงมาก แล้วฟ้าเปรี้ยงๆเลยไม่มีที่หลบฝนไปหลบในบ้านของใครก็ไม่รู้มันทำให้เรารู้สึกเราสงสารเขา เขาน่าจะมีชีวิตที่ดีเขาน่าจะเรียนหนังสือแต่เขาเลือกที่จะเป็นหมอลำกับเรามาอยู่กับเราท่านะ ตอนนั้นเขาตัดสินใจจะเรียนต่อแอนเต็มที่นะแอนจะส่งเขาเรียนเอง แสดงว่าตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราลากเขามาลำบากด้วย แอน ใช่ ตอนนั้นอาร์ตรู้สึกลำบากไหม อาร์ต ในความคิดของเรามันสนุกมากกว่า เพราะเราได้ทำสิ่งที่เรารักแล้วเรามีรายได้ด้วย ไม่โกรธพี่สาว อาร์ต ไม่ไม่ครับ รู้สึกดีด้วยซ้ำเพราะว่าเรามีรายได้เริ่มทำงาน หาเงิน รู้จักวิธีเอาตัวรอดในสถานการณ์ต่างๆที่เราต้องเจอเพราะว่าเราสู้มาตั้งแต่เด็ก พอได้ฟังอาร์ตพูดอย่างนี้ดีขึ้นไหม แอน ดีใจก็ขอบคุณตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่แยกกันทุกอย่างมันจะตกที่แอนแอนจะคอยดูแลเขา แต่คือบางทีเราเองก็ต้องเอาตัวเองให้รอดก่อน เพื่อที่จะได้ดูแลเขา แต่มันเป็นระยะเวลาที่ห่างกันนานมากกว่าที่แอนจะประสบความสำเร็จแล้วมีชีวิตที่ดีขึ้นนะ ตอนนี้โอเคทุกอย่างมันดีขึ้นแอนอยากให้เขามาอยู่ด้วย แล้วก็พอได้ยินอย่างนี้เข้าใจมากขึ้น เพราะไม่ค่อยได้คุยกันเลย แอนทำงานตลอด เขาเองก็มีเส้นทางของเขาพอได้ยินเขาพูดอย่างนี้คือดีใจที่ความคิดเขาตรงกับเรา อาร์ตอยากบอกอะไรกับพี่สาว อาร์ต ขอบคุณครับ ไม่ได้เรียนไม่เป็นไร เราสามารถเรียนย้อนหลังได้ แต่ประสบการณ์เรามีเงินมากแค่ไหนเราก็ซื้อไม่ได้ รักพี่สาวคนนี้มากเป็นห่วงมากๆ แอน ต้องขอบคุณคุยแซบโชว์ ถ้าไม่ได้มีโอกาสมาออกกับน้องก็คงจะอยู่ในใจ มันเหมือนเรื่องมันผ่านมาแล้ว ก็ช่างมันเถอะเดี๋ยวเราเดินหน้ากันต่อ ไม่ได้มีอะไรที่มานั่งระบายกันแอนเป็นคนแสดงออกไม่ค่อยเก่ง เปสามีเป็นล้าน แอน ในวันคล้ายวันเกิดวันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมาแอนคิดไม่ออกว่าจะเอาของขวัญอะไรให้ เขาค่อนข้างจะมีทุกอย่างแล้วก็เลยแบบเรามอบมาลัยสักหนึ่งล้านดีไหมเอาไว้ให้เขาใช้จ่ายในวง หนึ่งล้านบาทวันนั้นรู้สึกยังไงบ้าง บอย เซอร์ไพรส์จริงๆครับผม ผมไม่รู้เลยแสดงถึงเช้ากลางคืนฝนตกแสดงถึงแปดโมงก็คิดว่าของใครนะ บนเวทีพระเอกนางเอกลูกน้องก็ยืนเรียงกันเป็นร้อยก็ไม่ได้คิดว่าเป็นของตัวเอง เขาเรียกผมลงไปรับ ใครจากไหนเนาะพอเรามีแฟนแล้วไม่น่าจะได้เยอะขนาดนี้ ปรากฏว่าเป็นของแฟนตัวเอง หนึ่งล้านที่ได้มาเอาไปทำอะไรบ้าง บอย หมดแล้วครับ ช่วงนี้ทำหลายอย่างทั้งโรงแรมและโครงการหมู่บ้านใช้จ่ายในวง ปิดวงมันต้องเคลียร์ทุกอย่างให้ลูกน้องกลับบ้าน ด้วยความน่ารักของคุณบอยทุกวันนี้แต่งงานแล้วคุณแอนยังโดนแฟนคลับว่าอยู่เลย แอน มันกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วเหมือนเราจะทำอะไรเขาก็จับตามองว่าทำไมทำแบบนี้ไม่เหมาะสม วันไหนแฟนไม่มาทำไมร้องเพลงนี้หนูก็งงเหมือนกัน แต่ตอนนี้หนูคิดว่ามันเป็นเรื่องตลกไปแล้ว ก็คุยกับแฟนตลอดอีกแล้วพี่แต่โดนทั้งสองเลยนะคะ อาร์ต เคยมีทักมาใน เฟซบุ๊ก เขาบอกว่าใส่ชุดโป๊ไปนะประมาณนี้ อยากมีลูกแต่ธรรมชาติไม่ได้ทำไม แอน แอนทำงานหนักมีคอนเสิร์ตทุกคืนเลยก็คิดว่าน่าจะเกี่ยวกับการพักผ่อน มีศึกษาทางวิทยาศาสตร์ไหม แอน ก็มีการปรึกษากับแฟนเหมือนกันว่าเราน่าจะไปหาหมอไหม เอาแฝดไหมครั้งเดียวจริงๆ แอนอยากมีลูก สี่คนเขาสร้างอะไรหลายๆอย่างไว้หมดแล้วเขาเลยอยากมีหลายๆคน